الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدنا علما وارزقنا فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสันติสุขความเมตตานะครับความปราณีจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโปรดประสบแด่พี่น้องนะครับทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับฟังนะครับวิทยุเสียงอิสลามนะครับจากทุกๆช่องทาง อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องนะครับก็มาเจอกันนะครับในการเรียนรู้นะครับศาสนาเรื่องราวของศาสนานะครับผม ผ่านทางหนังสือของเรานะพี่น้องนะครับที่เราเรียนกันมาต่อเนื่องนะครับก็คือหนังสือที่ชื่อว่าอิทฮาฟุนกิรอมนะครับเป็นหนังสือของท่านเชคซอลาห์ฟอซานนะครับฮาฟิซอฮุลลอฮ์ซึ่งท่านก็หยิบยกหะดีษนะครับที่เกี่ยวข้องกับจรรยามารยาทมาอธิบายนะครับในหนังสือเล่มนี้นั่นเองนะครับซึ่งหะดีษที่เราอยู่นะครับมาถึงณตรงนี้เนี่ยนะครับเราเองยังไม่จบนะพี่น้องนะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเรียนรู้กันไปในครั้งที่ผ่านมานะครับเป็นหะดีษที่ยาวและมีการอธิบายที่ยาวของท่านเชคซอลาห์ฟอซานนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยพี่น้องนะครับได้กล่าวว่าอินนัลฮะลาละบัยยินุนวะอินนัลฮารอมะบัยยินุนนะครับแท้จริงสิ่งที่ฮาลาลนะครับก็คืออนุญาตอนุมัติในศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่ชัดเจนแล้ว นะครับและแท้จริงสิ่งที่ฮารอมนะครับที่ต้องห้ามนะครับก็เป็นสิ่งที่ชัดเจนวะบัยนะฮูมา มุชตะบิฮาตุนนะครับและนบีกล่าวว่าและระหว่างทั้งสองนี้นะครับสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ฮาลาลสิ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่ฮารอมเนี่ยมันมีสิ่งที่อยู่ตรงกลางคือคือสิ่งที่เรียกว่ามุชตะบิฮาตสิ่งที่คลุมเครือนั่นเองนะครับซึ่งเราได้อธิบายตามที่ท่านเชคซอลและฟอซานได้บอกว่าสิ่งที่คลุมเครือ นะครับคือสิ่งที่น่ากลัวนะครับสิ่งที่เป็นปัญหาที่เราเองเนี่ยไม่รู้เลยว่าสุดท้ายแล้วมันจะฮาลาลมันจะอนุมัติหรือสุดท้ายแล้วมันจะฮารอมฉะนั้นเมื่อมันเป็นเช่นนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนเราก็ต้องสอบถามกับบรรดาผู้ที่มีความรู้นั่นเองนะครับส่วนสิ่งใดก็ตามที่เรายังไม่ได้ถามหรือว่าสิ่งใดก็ตามที่ยังไม่ได้มีข้อชี้ขาดเนี่ยสิ่งที่คลุมเครือให้เราได้ละทิ้งไว้นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเชคซอลาห์ฟอซานเนี่ยหยิบยกหะดีษบทนี้มาและท่านตั้งไว้ในบทที่ชื่อว่านะครับบาบุลวะเราะนะครับก็คือบทที่ชื่อว่าการเคร่งครัดในศาสนานะครับบุคคลที่เคร่งครัดในศาสนานะครับฉะนั้นการที่ยกมาใน หะดีษบทนี้มาอยู่ในบทนี้เนี่ยเพื่อให้เราได้รู้ว่าการที่เราทิ้งสิ่งที่คลุมเครือมันก็คือการเคร่งครัดในศาสนาอย่างหนึ่งนะเพราะในวันนี้มนุษย์ที่บอกว่าเคร่งครัดในศาสนาเนี่ยก็ทำในสิ่งที่ฮาลาลนะครับแน่นอนเคร่งครัดในศาสนา หรือว่าทิ้งในสิ่งที่ฮารอมนะก็บอกว่าตัวเองเคร่งครัดในศาสนาแต่พอเป็นสิ่งที่คลุมเครือนะครับเขากลับไม่ละทิ้งนะครับเขากลับมุ่งไปสู่สิ่งนั้นนะเขากลับไปปฏิบัติเขากลับไปกระทำในสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนะครับจะทำให้เขาเองนะครับไม่ได้นับว่าเป็นบุคคลที่มีความเคร่งครัดในศาสนานะครับและแน่นอนถ้ามันผิดเขาก็จะเกิดความผิดในตัวของเขานั่นเองนะครับ ท่านเชคนะครับได้ยกคำพูดของท่านนบีต่อไปว่าลายะละมุฮุนนะกะซีรุมินันนัสนะครับและมนุษย์โดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับในสิ่งที่คลุมเครือเนี่ยมนุษย์ส่วนใหญ่ก็จะไม่รู้ในสิ่งนี้นะครับ นะครับจนกระทั่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวในวรรคต่อมานะครับซึ่งเราจะอธิบายกันในวันนี้นะครับท่านนบีกล่าวว่าฟามานิตตะกัชชุบุฮาติฟะกอดิสตับรออะลีดีนิฮิวะอิรดิ ท่านนบีกล่าวว่าดังนั้นใครก็ตามเนี่ยนะครับที่เขาออกห่างนะครับไม่ไปยุ่งเกี่ยวนะครับไม่ไปกระทำในสิ่งที่ชูบุฮาตสิ่งที่คลุมเครือไม่ฮาลาลไม่ฮารอมอยู่ระหว่างกลางเนี่ยนะครับใครออกห่างในสิ่งเหล่านี้ไม่ยุ่งไม่เกี่ยวเนี่ยไม่กระทำเนี่ยฟะกอดิสตับรออะลีดีนิฮิวะอิรดีนะครับแน่นอนนะครับท่านนบีบอกเขาได้ทำให้ศาสนาในตัวของเขาเกียรติในตัวของเขาเนี่ยนะครับมีความบริสุทธิ์แล้วนะครับเกียรติและศาสนาของเขามีความบริสุทธิ์แล้วนะครับเชคศอลิฮ์ ฟาวซานกล่าวว่าอิสตับรออะลีดีนิฮิลิอัลลายะกะอะฟิลฮารอมนะครับการที่ท่านนบีกล่าวว่าทำให้ศาสนาของเขาบริสุทธิ์เนี่ยหมายความว่าการที่เขาจะไม่ตกไปอยู่ในการกระทำสิ่งที่เป็นบาปหรือว่าเป็นสิ่งที่ฮารอมฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ วัสตับรออะมะนาฮู และเชคได้อธิบายต่อว่าและคำว่าทำให้บริสุทธิ์เนี่ยนะครับทำให้บริสุทธิ์ตรงนี้หมายความว่าบารออะดีนะฮูวะนัซซาฮูมินอักลิลฮารอมนะครับ คือการทำให้ศาสนาของเขาบริสุทธิ์ทำให้มันหลุดพ้นทำให้มันไม่เกี่ยวข้องจากการไปกินในสิ่งที่ฮารอม ลิอันนะฮูอิฮตาตอฟิลอัมนะครับเพราะแน่นอนนะครับการทำสิ่งนี้เนี่ยมันคือการที่เราเลือกนะครับในสิ่งที่มันปลอดภัยกว่า เลือกในสิ่งที่ทำให้ตัวเราปลอดภัยมากที่สุดนะครับ สิ่งที่คลุมเครือถ้าเราเห็นว่าอย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆวันนี้เราเห็นร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยพี่น้องนะครับที่เราก็ นะครับ เขาบอกว่าเป็นมุสลิมแต่มันรู้สึกว่ามันคลุมเครือเหลือเกินนะครับหรือว่าเขาบอกว่ามันเป็นร้านของคนคนต่างศาสนิกนะครับมาคนมันเป็นร้านของคนต่างศาสนิกแต่เขาบอกว่าคนอ้างกันว่าเขาซื้อวัตถุดิบฮาลาลหมดเลยทุกอย่างนะครับทุกอย่างมันฮาลาลหมดเลยนะครับเขาว่ากันมาอย่างนั้นแต่ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่า มันก็เป็นแค่คำพูดของคนที่พูดกันมานะครับแต่เขาเองเนี่ยเป็นต่างศาสนิกแล้วก็ไม่ได้มีตาฮาลาลนะครับรับรองรับประกันเนี่ยนะครับแล้วเราเองก็ไม่เคยเห็นเขาไปซื้อวัตถุดิบที่มันฮาลาลด้วยเนี่ยเรารู้สึกว่ามันคลุมเครือสำหรับตัวเรานะมันรู้สึกคลุมเครือสำหรับตัวเราฉะนั้นเนี่ยตรงนี้นะครับท่านเชคบอกว่าท่านนบีบอกให้เราละทิ้งเพื่อทำให้ตัวเราปลอดภัยมากที่สุดนะครับนี่คือการปลอดภัยกว่านะครับนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดนะที่เราควรจะกระทำนะครับส่วนคำว่าอิรดุนที่นบีบอกจะทำให้เกียรติยศของเราเนี่ยนะครับบริสุทธิ์ด้วยเนี่ยนะครับเกียรติยศตรงนี้เนี่ยเชคกล่าวว่าอันนัฟสุก็คือร่างกายของเรา นะคือร่างกายของเราก็จะบริสุทธิ์วัลฮะซับตระกูลของเรานะก็จะเป็นตระกูลที่มีเกียรติมีความบริสุทธิ์ยะกูนูฟิลอินซานนะครับที่อยู่กับเราทุกๆคนนั่นเองวะอิลวะอิลลัมยะกุนลิอาบาอิฮิชะรอฟ และหากว่าถ้าเกิดว่าตระกูลของเราเนี่ยนะครับปู่ย่าตายายของเราไม่ได้เป็นคนที่มีเกียรติวะฮุวะยุมดะวะยุซัมนะครับ แน่นอนนะครับก็อาจจะเป็นตระกูลที่อาจจะถูกตำหนินะครับหรือว่าถูกชื่นชมได้จากเรื่องราวเหล่านี้วัสตับรอลิอิดดิฮิยะนีกัฟฟันกะลามุนนาสุอันฮุที่นบีบอกว่าการที่เราทิ้งสิ่งที่คลุมเครือเนี่ยจะเป็นการที่ทำให้เกียรติยศของเราเนี่ยบริสุทธิ์และมีเกียรติหมายความว่าจะเป็นการหยุดคำพูดของมนุษย์ที่มีต่อตัวเราและวงตระกูลของเรานั่นเองนะครับ لأنه لو وقع في هذه الشبهة لتكلم لتكلم الناس فيه นะครับเพราะถ้าหากว่าเราไปกระทำในสิ่งนั้นตกไปอยู่ในเรื่องนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนมนุษย์ผู้คนก็จะพูดถึงเราในเรื่องเหล่านี้นะครับวะซอรูยะลูมูนะ นะครับพวกเขาก็จะเป็นบุคคลที่มาตำหนิเรานะครับมา ว่าเรานะครับมากล่าวหาเรานะครับ นั่นเองนะครับอัมมาอิซาตรกะฮาซิชุบฮะนะฟันนาสยกุฟูนะอันนุท่านท่านนบีท่านเชคศอลาฮ์ฟะซานได้บอกส่วนถ้าหากว่าเราทิ้งสิ่งที่คลุมเครือไปล่ะเมื่อเรารู้ว่ามันคลุมเครือเนี่ยเราทิ้งมันเนี่ยนะครับ ท่านได้บอกว่ามนุษย์ผู้คนต่างๆเนี่ยก็จะหยุดคำพูดของเขาที่จะกล่าวหาเราได้นั่นเองนะครับฟะดัลละอะลานันอินซานยะตะญันนะบุมายุซัมมุบินะครับเป็นการบ่งบอกว่า มนุษย์เราคนเราเนี่ยจะต้องออกห่างจากสิ่งที่ทำให้ผู้คนตำหนิเรานะครับเราอาจจะมั่นใจพี่น้องว่าในวันนี้เนี่ยร้านนี้เนี่ยมันฮาลาลแหละนะครับสิ่งที่เราจะทำเนี่ยมันชัดเจนมันมันดูเหมือนจะชัดเจนแล้วแหละแต่แต่มันแต่สำหรับคนอื่นเนี่ยมันมีความคลุมเครือฉะนั้นถ้าเราเข้าไปยุ่งเข้าไปเกี่ยวเข้าไปกระทำเข้าไปกินในสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันก็อาจจะเป็นคำพูดของมนุษย์ในทางที่ไม่ดีได้นะครับฉะนั้นต้องทำให้มันชัดเจนขึ้นมากว่านี้ก่อนนะครับเราค่อยเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะครับนี่คือหนึ่งในมารยาทในความเคร่งครัดในเรื่องราวของศาสนาไม่ใช่ว่าเราคิดว่าผู้คนจะพูดยังไงก็ปล่อยไปนะครับนั่นแหละคือความวุ่นวายนั่นคือความฟิตนะห์อย่างหนึ่งนั่นเองนะครับเชคได้กล่าวต่อว่าลายะญะลุนอินซานซามีลันอิลาซัมมินะครับอย่าทำให้ผู้คนเนี่ยมีหนทางมีวิธีการในการที่จะมาตำหนิเรานะครับ นักกวีเนี่ยนะครับเชคได้ยกคำพูดของนักกวีบทกลอนหนึ่งของอาหรับว่านะครับได้กล่าวว่ามันดาอันนาสอิลาซัมมิใครก็ตามที่เขาเรียกร้องคนอื่นหรือว่า ชี้ช่องทางให้กับผู้คนเนี่ยได้มาตำหนิเขาได้เนี่ย ซัมมูฮูบิลฮักกิวัลบาตินนะครับไม่ว่าผู้คนจะมาตำหนิเขาในเรื่องดีนะครับ หรือว่าในเรื่องที่ไม่ดีเนี่ยนะครับแต่ตำหนิในเรื่องดีหมายถึงว่าตำหนิเขานะครับในสิ่งที่เขาคิดว่ามันคือสัจธรรมแล้วนะครับแต่ผู้คนก็ยังตำหนิวัลบาตินนะครับหรือว่าในสิ่งที่ไม่ดีนะผู้คนมาตำหนิเขาเนี่ยฟัลอัมรุลลซีฟีฮิมาจาลุลิกะลามินนาสอุตรุกุ นะเชคบอกว่าดังนั้นเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เราสมควรอย่างยิ่งนะที่เราเองเนี่ยจะต้องทิ้งเรื่องราวต่างๆที่มันเป็นเหตุไปสู่การที่จะทำให้ผู้คนพูดในทางที่ไม่ดีกับเรานะสุดุตตอรีกะอะลัยฮิมนะครับปกปิดนะครับปิดหนทางต่างๆเหล่านั้นนะครับฮาซามินัลวะเราะนะครับอย่างที่เราได้บอกว่าหะดีษบทนี้มาอยู่ในเรื่องราวของการอยู่ในบทของความเคร่งครัดในศาสนาฉะนั้น การทิ้งสิ่งที่คลุมเครือ สิ่งที่มันไม่ชัดเจน <coughs> นะครับมันคือสิ่งที่ดีที่สุดและมันคือสิ่งหนึ่งที่เป็น มารยาทในการที่เราจะบอกว่าเราเป็นบุคคลที่มีความเคร่งครัดในศาสนาเพราะวันนี้นบีบอกอินนัลฮาลาละบัยยินสิ่งที่มันฮาลาลเนี่ยมันชัดเจนและมีมากมาย สิ่งที่ฮารอมมันก็ชัดเจนและมีมากมายฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่ไปยุ่งถ้าเราไม่ไปทำในสิ่งที่มันคลุมเครือเนี่ยชีวิตเราก็อยู่ได้พี่น้องนะครับฉะนั้นปล่อยให้มัน มีเวลาของมันสิ่งที่คลุมเครือนะครับมันก็จะปรากฏชัดนะครับในวันวันหนึ่งผู้รู้ก็จะมาตอบผู้รู้ก็จะมาแก้ไขปัญหาว่าสุดท้ายแล้วสิ่งนี้เนี่ยมันจะไปสู่ฮาลาลหรือว่าสิ่งนี้มันจะไปสู่ฮารอมแต่ถ้ามันยังคลุมเครืออยู่นะครับเราก็ไม่ต้องมายุ่งมันนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดนะครับ เชคก็ได้กล่าวคำพูดท่านนบีที่บอกว่าฟะกอดิสตับรอลิดีนิฮิวะอิรดิ แน่นอนนะครับคนที่เขาทิ้งสิ่งที่คลุมเครือเนี่ยเขาได้ทำให้ศาสนาและเกียรติของเขานะครับได้บริสุทธิ์แล้วดัลละอาลาอันนัลอินซานกะมายุฮาฟิซุอาลาดีนิ มินันนักซินะครับ คำพูดนี้ของท่านนบีเนี่ยนะครับท่านได้บอกว่าเชคได้บอกว่ามันบ่งบอกว่าคนเรานะครับ นะครับคนเราคนเราเองเนี่ยนะครับเปรียบเสมือนกับผู้บุคคลที่จะต้องรักษาศาสนาของเขาเนี่ยให้พ้นจากข้อบกพร่องต่างๆนะครับไอดอนยูฮาฟิดุอาลาอิรดีเช่นกันเขาก็จะต้องรักษาเกียรติของเขาวงตระกูลของเขานะครับ เช่นกันลายตุรุก อัรลายตุรุกูอัรฎอฮูยูลากูวะยุคดัชนะครับ อย่าได้ปล่อยให้เกียรติยศของเขาวงตระกูลของเขาเนี่ยถูกว่าหรือว่าถูกตำหนินั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยบางคนเนี่ยพี่น้องบอกว่าไม่เป็นไรฉันจะทำอะไรให้ผู้คนตำหนิมันเป็นคำพูดของคนนะครับนี่คือสิ่งที่แน่นอนมันไม่ใช่ความเคร่งครัดไม่ใช่ความมีมารยาทในการใช้ชีวิตบนหน้าสังคมนี้นะครับเราเองเนี่ยพี่น้องนะครับถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเราอยู่กับวงตระกูลของเราเป็นหลักชีวิตเราเนี่ยนะครับ แทบจะไม่ต้องพึ่งใครแต่ในความเป็นจริงทุกคนเนี่ยพี่น้องนะครับไม่ว่าจะมีญาติพี่น้องวงตระกูลใหญ่ขนาดไหนก็ตามสุดท้ายก็ต้องพึ่งคนอื่นนะครับและเมื่อสิ่งเหล่านี้เนี่ยต้องพึ่งซึ่งกันและกันเนี่ยต้องอยู่ร่วมกันเนี่ยนะมันจึงทำให้เราจะต้องอยู่ด้วยความระมัดระวังสิ่งไหนก็ตามที่มันจะทำให้ผู้คนพูดถึงเราในทางที่ไม่ดีเนี่ยให้เราได้ละทิ้งนะครับในสิ่งเหล่านั้นนะครับนั่นคือการเคร่งครัดและมารยาทในการอยู่ร่วมกันในสังคมนั่นเองนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่อว่ามันวะกออาฟิชชุบฮาตและใครก็ตามที่เขาทำนะครับทำไปแล้วในสิ่งที่มันคลุมเครือเนี่ยไออาคอซาบิลอัมริ อัลมุชตะบิฮะอัลลซีมายัดรีฮัลฮุวะมินมินัลฮาลาลเอามินัลฮารอมนะครับเชคอธิบายว่าสิ่งที่ท่านนบีบอกหมายถึงว่าการที่เขาลงมือนะครับปฏิบัติไปแล้วเข้าไปเกี่ยวแล้วกับสิ่งที่มันคลุมเครือเนี่ยโดยที่เขาไม่รู้ว่าสิ่งนั้นเนี่ยมันฮาลาลอนุมัติอนุญาตหรือว่าสิ่งนั้นมันฮารอมต้องห้ามเนี่ย ท่านนบีบอกว่าก็อาฟิลฮารอมนะครับแน่นอน คนที่ลงไปเกี่ยวในสิ่งเหล่านี้เนี่ยแน่นอนเขาได้ตกไปอยู่ในสิ่งที่ฮารอมแล้ว ตกไปอยู่ในสิ่งที่เป็นการฝ่าฝืนต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้ว ฟีฮิตักดีรุลกะลิมะ กอดวะกออายะนีเอาชะกะนะครับ ท่านเชคศอลิฮ์ฟาวซานได้บอกว่านะครับในประโยคนี้เนี่ยนะครับเป็นการที่เราเองเนี่ยนะครับ จะกล่าวได้ว่าคำว่าวะกออาตรงนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่าตกไปอยู่ในสิ่งที่คลุมเครือเนี่ยนะครับ ต้องใช้จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องใช้คำว่าเอาชะกะคือคำที่แปลว่าเกือบนะครับวะฮุวะมาวะกออาฟิลฮารอมนะครับคือเขาเกือบที่จะไปสู่สิ่งที่ฮารอมแล้วนั่นเองวะลากินเอาชะกะอันยะกออาฟิลฮารอมนะครับแต่ถ้าว่าเขาเนี่ยนะครับไม่ได้หมายความว่าเขาทำในสิ่งที่ฮารอมแต่หมายถึงว่าเขาเกือบไปสู่สิ่งที่ฮารอมแล้วเกือบไปทำสิ่งที่ฮารอมแล้วนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านเชคซอเลห์ฟาวซานเนี่ยได้อธิบายนะครับฉะนั้นเนี่ยถ้าวันวันนี้ใครก็ตามที่เขาลงไปปฏิบัติลงไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คลุมเครือเขาไม่รู้ว่าฮาลาลหรือว่าฮารอมนะครับก็เปรียบเสมือนว่าเขาเนี่ยเกือบจะมุ่งไปสู่สิ่งที่ฮารอมแล้วซึ่งเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะครับซุมมาดอรบะศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมะซะลันนะครับหลังจากนั้นเชคกล่าวว่าหลังจากประโยคนี้เนี่ยท่านนบีก็ได้ยกตัวอย่างนะครับมะซูซันเป็นยะริฟูฮุนนาสเป็นตัวอย่างที่บุคคลเนี่ยนะครับจะสัมผัสได้และรู้จักมันบิลฮิมาอัลลซียะฮมีฮิวะลียุลอัมลิดดาวาบวะยัจอะลุฮูลิอิบิลิศศอดะกะมะซะลัน ครับยกตัวอย่างนะครับถึงอะไรท่านนบียกตัวอย่างถึงนะครับสิ่งที่เป็น เอ่อ สิ่งที่เป็นข้อห้ามนะครับสิ่งที่เป็นสิ่งที่จะปกป้องนะครับ เอ่อ สิ่งของของบรรดาผู้นำหรือว่าเจ้าของของสิ่งเหล่านั้นนะครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ยกตัวอย่างถึงสิ่งนี้นะครับก็คือเขตหวงห้ามนั่นเองนะครับท่านนบียกตัวอย่างว่าคนคนหนึ่งนะครับหรือว่าผู้นำหรือว่าเจ้าของเนี่ยนะครับที่เขามีสิงสาราสัตว์ที่เขาดูดูแลเนี่ยนะครับเขาเองเนี่ยนะครับมี ที่ห้ามหรือว่ามีเขตหวงห้ามของเขาที่เขากั้นไว้นะครับที่เขากั้นไว้เพื่อที่จะให้สัตว์ของเขาเนี่ยอยู่ในนั้นนะครับมิสลุฮิมาอบีบักรเช่นเขตหวงห้ามของท่านอบูบักรวะฮิมาอุมัรลิอิบิลิศอรากอหรือว่าเขตหวงห้ามของท่านอุมัรนะครับเพื่อที่จะไว้เลี้ยงอูฐไว้บริจาคเนี่ยนะครับฟัลมุลกุละฮูนะครับเชฟบอกว่าดังนั้นเนี่ยเมื่อมีเขตหวงห้ามเหล่านี้เนี่ยกรรมสิทธิ์เจ้าของมันก็ต้องเป็นของคนที่เป็น คนที่ห้ามในสิ่งเหล่านี้ไว้นะครับท่านอบูบักรก็ต้องเป็นเจ้าของที่นั้นท่านอุมัรก็ต้องเป็นเจ้าของที่นั้นไอยะมียชัยอันมินันกะละนะครับที่เขาจะห้ามนะครับ สิ่งต่างๆนะครับที่อยู่ในนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็นหญ้าต่างๆลิอัจลิดดาวาบอัลมุสลิมีนอัลอามะวะอิบิลิศอรกะวะอิบิลิบัยตินมานะครับเพื่อที่จะไม่ให้นะครับสิงสาราสัตว์ของคนอื่นๆโดยทั่วไปนะครับหรือแม้กระทั่งเพื่อที่จะไม่ให้อูฐนะครับที่มันมาเดินนะครับแถวนั้นเนี่ยนะครับ หรือว่าเพื่อที่จะไม่ให้ทรัพย์ของกองคลังเนี่ยนะครับมายุ่งเกี่ยวลิอันฮาซาฟีฮิมัศลฮะตุลินนาสบิอามะ นะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ ของผู้คนทั้งหมดนะครับเพราะพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นที่ของผู้คนทั้งหมดนะครับหมายความว่านะครับจุดตรงนี้เนี่ยสิ่งที่ท่านเชคซอลาฟอซานได้บอกกับเราเนี่ยนะครับคือท่านยกตัวอย่างนะครับที่ท่านนบีได้บอกว่า คนคนหนึ่งเนี่ยนะครับถ้าเขามีเขตห่วงห้ามนะครับเขาก็จะต้องรักษาและดูแลมันเพราะท่านนบีได้บอกไว้และคนอื่นก็ไม่อนุญาตในการที่จะเข้ามานะครับเช่นกันท่านก็ยกตัวอย่างว่า ท่านอบูบักรก็มีเขตห่วงห้ามท่านอุมัรก็มีเขตห่วงห้ามนะครับและทั้งสองคนนี้เนี่ยมีเขตห่วงห้ามที่เขตห่วงห้ามของท่านเนี่ยเป็นเขตห่วงห้ามที่ไว้สำหรับนะครับ สิงสาราสัตว์หรือว่าพืชพันธุ์ที่จะไว้บริจาคนะครับเป็นของส่วนรวมนะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยนะครับ ก็เป็นสัตว์ที่ของผู้คนทั่วไปมาดูมามาอยู่กันนะครับเป็น อูฐที่ไว้ในการบริจาคนะครับแล้วก็เป็นอูฐที่เป็นของกองคลังเนี่ยนะครับไว้อยู่ตรงนั้นลิอันฮาซาฟีฮิมัศลฮะตุลินนัสบิอัมมะและแน่นอนมันเป็นผลประโยชน์ของมนุษย์โดยทั่วไปวะกานะมินอาดะติลมูลูกฟินญาฮิลียะอันนะฮุมยะฮมูนะ ยะฮมูนะมะรออีนะครับแต่ท่านเชคซอลาฟอซานได้บอกว่า แต่ในยุคญาฮิลียะเนี่ยนะครับไม่เหมือนกันในยุคญาฮิลียะเนี่ยนะครับบรรดากษัตริย์บรรดาผู้นำเนี่ยนะครับ พวกเขาเองก็มีเขตห่วงห้ามที่ไว้เลี้ยงสัตว์ของพวกเขานะนั่นก็เป็นสัตว์ที่เป็น เป็นสัตว์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพวกเขาเป็นปศุสัตว์ที่อยู่ภายใต้การดูแลของพวกเขาแล้วก็ไม่ให้ใครมายุ่งวะฮาซาซุลมุน นะตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นการอธรรมเพราะแน่นอนว่าสิงสาราสัตว์ที่บรรดากษัตริย์เหล่านั้นมีเนี่ยนะครับมันเป็นของประชาชนนะครับหมายถึงว่าเป็นของประชาชนที่จะต้องได้รับการแจกจ่ายแต่พวกเขาเก็บไว้เป็นตัวของพวกเขาเองนะครับไม่เหมือนกับในยุคของบรรดานบีนะครับยุคของซอฮาบะห์เนี่ยนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับบรรดาซอฮาบะห์ว่าให้มีกองคลังนะครับให้มีทรัพย์สมบัติที่ผู้คนร่วมบริจาคกันมาแล้วก็ต้องดูแลเพื่อไปแจกจ่ายกับคนยากคนจนเมื่อถึงช่วงเวลาแต่คนในยุคญาฮิลียะห์ไม่ใช่เช่นนั้นทุกอย่างนะครับเป็นของกษัตริย์ที่มีพื้นที่ของตัวเองสามารถที่จะทำสิ่งใดก็ได้นะครับ นี่คือความอาธรรมลาชักกะอันนันฮิมันญาฮิลียะซุลมุนใช่ว่าดังนั้นไม่เป็นข้อสงสัยนะว่า ข้อห่วงห้ามในยุคญาฮิลียะห์เนี่ยจะเป็นสิ่งที่เรียกว่าซุลมุนคือการอาธรรมอย่างชัดเจนลิอันนะฮุมยักตัซูนะฮูลิอันฟุซิฮิมเพราะเพราะว่าพวกเขาเนี่ยนะครับเจาะจงเฉพาะ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับที่เป็นทรัพย์รวมของคนทุกคนที่ร่วมบริจาคกันเข้ามาเก็บไว้เนี่ยนะครับเจาะจงไว้เป็นของตัวเองเก็บไว้เป็นของตัวเองเป็นพื้นที่ตัวเองนะครับมีพื้นที่ก็ล้อมรั้วแล้วครับทำเป็นว่านี่คือพื้นที่ของเราทั้งที่มันคือพื้นที่ของส่วนรวมสิงสาราสัตว์อื่นก็สามารถมากินหญ้ามาดูเดินผ่านแถวนั้นได้แต่พวกเขาล้อมนะครับพื้นที่ตรงนั้นแล้วบอกว่าเป็นพื้นที่ส่วนตัวของบรรดาผู้นำซึ่งนี่คือสิ่งที่อาธรรมนะครับวะกอดกอลันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมซึ่งท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกอัลมุสลิมูนะชุรอกาอูฟีซะลาสนะครับ บรรดามุสลิมเนี่ยมีหุ้นส่วนกันในสามสิ่ง อัลกะละคือพืชพันธุ์บรรดาหญ้าต่างๆที่มันขึ้นมานะครับขึ้นมาโดยที่เราไม่ได้เพาะปลูกเนี่ยวันมาและน้ำก็คือน้ำที่เป็นพื้นที่ของธรรมชาติวันนาร์และก็ไฟเช่นกันครับท่านนบีบอกมุสลิมนะครับ มีส่วนร่วมกันนะมีหุ้นส่วนกันในสามสิ่งนี้นะครับฟะลายยูซุลิอะฮะดินอันยะฮมิยัลอุชมินัลบัร ดังนั้นไม่อนุญาตในการที่ใครก็ตามเนี่ยจะมากัน นะครับหญ้าหรือว่าพืชพันธุ์ต่างๆที่มันขึ้นมาเองเนี่ยที่ไม่ใช่ที่ดินของส่วนบุคคลเนี่ยนะครับ ตรงนั้นยะมีฮิอานินนะแล้วบอกว่าไม่ให้ใครเข้ามายุ่งเกี่ยว นะบัลยะตุรุกุนนาสยะรูนแต่ใช่ว่า ดังนั้นเนี่ย เราจะต้องทิ้งสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้กับผู้คนได้มาใช้กันแม้กระทั่งบางทีเป็นที่ของเราเองเนี่ยพี่น้องนะครับ แต่เขาเองเนี่ยนะครับเห็นว่าที่ตรงนั้นเราไม่ได้ไปยุ่งไม่ได้ไปใช้แล้วเราก็ไม่ได้ไปเพาะปลูกถ้าเกิดว่าสิงสารสัตว์มันจะเดินผ่านไปแล้วมันจะกินหญ้าบ้างที่เราไม่ได้เพาะปลูกอะไรเนี่ยไม่ได้ทำให้ดินของเราเสียหายเนี่ยแน่นอนเป็นสิ่งที่อนุญาตนะเพราะมันคือขึ้นมาด้วยกับธรรมชาตินะครับที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาส่งมาส่งน้ำฝนลงมาดินก็เป็นของอัลลอฮฺนะครับให้มันงอกขึ้นมาก็โดยกับการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่เรากลับไปห้ามนะครับทั้งๆที่เราเองเนี่ยนะครับก็ไม่ได้ใช้ทำสิ่งใดนะทั้งๆที่เราเองเนี่ยก็ไม่ได้กั้นอะไรไว้นะครับแน่นอนนี่คือสิ่งที่เป็นสิทธิ์ส่วนรวมนะครับที่หน้าที่ของบรรดาผู้ศรัทธาคือจะต้องช่วยเหลือกันนั่นเองนะครับวะฮุวะยะรอีมิสละฮุมนะครับเชฟว่านั่นแหละนะครับเราจะต้องดูแลนะครับ สิงสาราสัตว์เหล่านี้นะครับร่วมกันอัมมาอันนะฮูยะฮมีอานินนาสฟะฮาซาลายะยูซนะครับส่วนการที่เราเองเนี่ยจะมากั้นจะมาปกปิดพื้นที่ตรงนั้นนะครับไม่ให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยวเลยเนี่ย เราก็ไม่ได้ใช้อะไรด้วยเนี่ยตรงนี้ไม่อนุญาตฮาซาซุลมุนนี่คือความอาธรรมนะครับฮาซากานะเมาจูดันฟินจาฮิลียะนี่แหละคือสิ่งที่อยู่ในยุคจาฮิลียะนะครับอย่างณปัจจุบันนี้เนี่ยพี่น้องนะครับมีหลายๆพื้นที่เนี่ยนะเวลา พื้นที่ของเขาเนี่ย นะครับเป็นพื้นที่ที่ ติดลำธารเป็นพื้นที่ที่อยู่ในเขตพื้นที่ที่มีสิ่ง สาธารณะนะครับที่เป็นลำธารเป็นแม่น้ำนะเป็นพื้นที่ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างมาน้ำตกต่างๆเนี่ยนะครับเวลาผู้คนจะเข้าไปแน่นอนนะครับถ้าผู้คนจะใช้พื้นที่ของเขาด้านบนเนี่ยเขาก็จะเก็บนะครับค่าเข้าค่านู่นนี่นั่นนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาผู้คนจะลงไปในนั้นเนี่ยเขาก็บอกว่านั่นคือพื้นที่ของเขานะครับฉะนั้นสิ่งตรงนี้เนี่ยพี่น้องนะครับมันคือสิ่งที่บ่งชี้ได้ว่าเราเองเนี่ยกำลังย้อนกลับไปสู่ยุคญาฮิลียะห์นะครับนี่คือสิ่งที่เราเองจะต้องระมัดระวังนะครับฉะนั้นในวันนี้เราทำธุรกิจได้สร้างรีสอร์ทสร้าง ที่พักสร้างร้านอาหารได้ริมลำธารแต่ได้บุคคลเขาต้องการเป็นแค่มาเล่นณตรงนั้นมาอยู่ตรงนั้นนะครับโดยที่เขาไม่ได้ขึ้นมาเกี่ยวกับสิ่งที่เรากระทำเนี่ยนะครับแน่นอนก็เป็นสิ่งที่อนุญาตนะครับในการที่เราเองจะปล่อยให้เขาทำสิ่งนั้นหรือแม้กระทั่งผู้คนที่เลี้ยงปศุสัตว์ณวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็จะต้องแบ่งปันกันนะครับพื้นที่ใดก็ตามที่ปศุสัตว์เหล่านั้นเดินผ่านโดยที่เราไม่ได้เพาะปลูกสัตว์มันก็ไม่ได้ไปย่ำไปเหยียบให้ดินเราพังให้มันเสียหายเนี่ยเราก็อนุญาตกันได้นะครับเราไม่ได้ไปกั้นรั้วขอบชิดต่างๆนะครับหรือว่าบางคนเนี่ยพอเห็นสัตว์มันเดินบ่อยๆมันมากินหญ้าในที่เราบ่อยๆนะครับเราไม่ได้ใช้อะไรแต่กั้นรั้วเข้าไปซะ นะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยเชคบอกว่ามันคือการปฏิบัติของคนในยุคญาฮิลียะห์นะครับการปฏิบัติของคนในยุคญาฮิลียะห์ที่มีความ ตนีนะที่มีความเขาเรียกว่าหึงหวงทรัพย์ในสิ่งที่ตัวเองมีนะครับโดยที่สิ่งเหล่านี้เนี่ยมันคือสิ่งที่เขาไม่ได้ยุ่งเกี่ยวให้มันเกิดขึ้นด้วยซ้ำแต่มันคืออำนาจของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ทำให้มันมีขึ้นมานะครับ เช่นว่าวะลากินันฮิมัลลซีฮามาฮูวะลาตุลอุมูริลมุสลิมีนฮาซาไลซะละฮุมนะครับเช่นว่าเขตห่วงห้ามที่บรรดาผู้นำต่างๆมุสลิมเนี่ยมา เขาเรียกว่ามากั้นรั้วขอบชิดไว้เนี่ยนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยที่เป็นสิทธิของผู้คนโดยทั่วไปเนี่ยนะครับสิ่งตรงนี้มันไม่ใช่ของเขาเพียงคนเดียวไม่ใช่ของบรรดาผู้นำหรือว่าเจ้าของเหล่านั้นเพียงคนเดียวอินนามาฮุวะลิมัสลาฮะติลอามะแต่มันคือสิทธิของส่วนรวมนั่นเองนะครับ นี่เป็นอีกหนึ่งข้อคิดพี่น้องนะครับจากหะดีษบทนี้ที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะครับว่าเรื่องราวของความคลุมเครือนะครับ มันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องระวังแล้วนะครับส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องระวังนั่นก็คือเรื่องราวนะครับของเรื่องราวที่เป็นเขตหวงห้ามนะครับที่เราจะกั้นนะครับที่เราจะป้องกันพื้นที่ของเราโดยที่เราเองเนี่ยพี่น้องนะครับป้องกันในสิ่งเหล่านี้เพราะว่ามีผู้คนมาใช้นะครับในสิ่งที่อยู่ในที่ของเราซึ่งสิ่งเหล่านั้นที่เขามาใช้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่มันขึ้นโดยการสร้างของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับนี่คือสิ่งที่ไม่ใช่มารยาทและไม่ใช่การปฏิบัติที่ดีงามนั่นเองนะครับ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวต่ออาลาวะอินนะลิกุลลิมาลิกินฮิมาเพิ่งทราบไว้เถิดว่าแท้จริงแล้วเนี่ยในทุกๆคนที่เป็นผู้นำเป็นกษัตริย์เนี่ยนะครับเขาก็จะมีเขตหวงห้ามของเขายะฮมีฮิลิดดาวาบิเพื่อที่จะป้องกันสิ่งที่เขาเลี้ยงสัตว์ต่างๆปศุสัตว์ต่างๆอาลาวะอินนะฮิมัลลอฮิมาฮาริมุ และท่านนบีได้กล่าวว่าและพึงทราบเถิด ว่าเขตหวงห้ามของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือข้อห้ามของพระองค์สิ่งที่ฮารอมต่างๆวัลลอฮุตะอาลาละฮูฮิมาซุบฮานะฮูฟะมาฮุวะฮิมัลลอฮ์ อัลลอฮ์ก็มีเขตหวงห้ามของพระองค์ นะครับเชคจึงตั้งคำถามว่าและอะไรล่ะนะครับในฐานะที่เราเป็นผู้ศรัทธาเราต้องถามว่าเมื่ออัลลอฮ์มีเขตหวงห้ามและอะไรล่ะคือเขตหวงห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับฮิมัลลอฮิมะฮาริมุฮุลลตีฮารรมะฮัลลอฮ์ฮารรมะฮาอะลาอิบาดิ เขตหวงห้ามของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือสิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามทั้งหมด สิ่งที่ฮารอมทั้งหมดนะครับ สิ่งที่เราทำแล้วจะได้รับความกดกิ้วได้รับการลงโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟันฮารอมุฮาซาฮิมัลลอฮ์นั่นแหละสิ่งที่ฮารอมคือเขตหวงห้ามของอัลลอฮ์วะฮูดูดัลลอฮ์นะครับคือขอบเขตของอัลลอฮ์เช่นกัน กอละตะอาลาซึ่งอัลลอฮ์กล่าวในอัลกุรอานในซูเราะห์อัลบะเกาะเราะห์ว่า ติลกะฮุดูดุลลอฮิฟะลาตักรอบูฮาดังกล่าวนั่นแหละคือเขต ขอบเขตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งที่ไม่อนุญาตในการที่สู่เจ้าทั้งหลายจะเข้าไปใกล้นะแม้กระทั่งเข้าไปใกล้เนี่ยพี่น้อง ก็ยังไม่ได้ นะสิ่งที่ฮารอมนะครับอัลลอฮ์ไม่ได้บอกให้เราห้ามเข้าไปยุ่งเท่านั้นแต่แม้กระทั่งการเข้าไปใกล้เนี่ยพี่น้องนะครับอัลลอฮ์ก็บอกฟะลาตักรอบูฮะอย่าเข้าไปใกล้มันนะครับ ลาตักรอบมะฮาริมัลลอฮ์นะครับอย่าเข้าไปใกล้สิ่งที่อัลลอฮ์ห้ามลิอัลลาตะกออาฟีเพื่อที่จะไม่ตก ไปอยู่ในสิ่งนั้นนะครับบางคนเนี่ยไม่ได้ตั้งใจที่จะกระทำสิ่งนั้นหรอกพี่น้องแต่บอกนิดนึงแล้วกันเข้าไปใกล้ๆนิดนึงเข้าไปยุ่งกับเรื่องนั้นนิดนึงสุดท้ายแล้วไม่สามารถที่จะรอดพ้นหรือว่าดึงตัวเองออกมาจากเรื่องนั้นได้นะครับฉะนั้นจงออกห่างนะครับเช่นว่าฟัตตะอิดอานิลฮารอมจงออกห่างไม่ใช่เป็นแค่จงอย่ากระทำเท่านั้นจงทิ้งเท่านั้นแต่จงออกห่างนะครับวะซาลิกะบิตัรกิลมุชตะบิฮะและเช่นกันการออกห่างจากสิ่งที่ฮารอมคือการทิ้งสิ่งที่คลุมเครือ สิ่งที่สิ่งที่คลุมเครือนะครับการที่เราลงมือทำสิ่งที่คลุมเครือไปเราอาจจะยังไม่ได้ เป็นคนที่ทำความผิดนะครับ แต่เรากำลังใกล้เข้าสู่ความผิดนั่นเองนะครับลิอันนะกะอิซาตะซาฮัลตะฟิชชุบฮาต เช่นว่าเพราะถ้าเกิดว่าเราเองเนี่ย ละเลยนะปล่อยปละละเลยละหลวมในการปฏิบัติด้วยการเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับสิ่งที่คลุมเครือแต่ซาฮัลตะฟิลฮารอมก็เช่นกันก็เหมือนกับเรากำลังจะละเลยตัวเองดึงตัวเองปล่อยตัวเองไปสู่สิ่งที่ ฮารอมวัชชะรูจาบิซัดดิซะรออิซึ่งบทบัญญัติของเราหลักเกณฑ์หลักการศาสนาของอัลเลาะห์เนี่ยนะครับมาเพื่ออะไรเพื่อที่จะกันเรา ป้องกันเรานะครับจากหนทางต่างๆไปสู่สิ่งที่เป็นความผิด นะไม่ใช่ป้องกันเราไปสู่ความผิด โดยตรงแต่ป้องกันเราเนี่ยจากทุกหนทางด้วยที่นำเราไปสู่ความผิดวันนี้ที่ศาสนาของเราห้ามที่เราวาดรูปคนสิ่งที่มีชีวิตศาสนาของเราห้ามปั้นรูปปั้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะไม่บูชานะครับศาสนาของเราเนี่ยห้ามสร้างมากล่อมที่กูโบเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยนะครับ ไม่ได้บอกว่ามันฮารอมด้วยตัวมันแต่มันฮารอมด้วยการที่มันเป็นหนทางไปสู่สิ่งที่ฮารอมได้ นี่แหละคือการปิดทุกช่องทางนะครับที่จะนำไปสู่สิ่งที่ฮารอมนั่นเองนะครับฉะนั้นเชคจึงบอกในประโยคสุดท้ายในวรรคนี้ว่าฟัตรุกมาฟีฮิชักกุนอิลามาลาชักกะฟี ดังนั้นเราเนี่ยนะครับควรที่จะทิ้งในสิ่งที่ เราสงสัยไปสู่สิ่งที่เราไม่สงสัยนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งที่ปลอดภัยนะครับในหลักการของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นเองนะครับนี่แหละพี่น้องนะครับนี่คือเนื้อหาสาระในวันนี้นะนะครับที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกกับเรานะครับผ่านหะดีษบทนี้นะครับก็หวังว่าพี่น้องจะเข้าใจนะครับในเนื้อหาที่เราได้พูดแล้วก็จะทำให้ตัวเราเป็นบุคคลที่ปลอดภัยมากขึ้นออกห่างจากสิ่งที่ฮารอมออกห่างจากสิ่งที่คลุมเครือนะครับแล้วก็บอกต่อคนอื่นๆนั่นเองนะครับอินชาอัลลอฮ์ได้พบเจอกันในครั้งต่อๆไปนะครับวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิวะซัลลิมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
บุคอรี เหมฮีม
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน